เราท่านทั้งหลายต่างมารวบรวมกันทำวัด สวดมนต์ทำวัดเย็น เพื่อให้จิตใจเราเย็น จิตใจเราร่มเย็นด้วยบุญ ด้วยกุศล ด้วยสิ่งที่เราทำด้วยทางกาย ทางวาจา ทางจิตใจนั่นเอง เราให้มีการอ่อนน้อม ถ่อมตนต่อพระรัตนตรัย เพราะจิตใจนี้เรายังมีสิ่งที่ต้องแก้ไข คือกิเลสอย่างหยาบอย่างกลางอย่างละเอียด ที่ยังไม่ละไม่หมดไม่สิ้นนั่นเอง ถ้าละหมดแล้วเราก็ไม่ต้องมาสวดมนต์ก็ได้ เพราะอะไร เพราะเป็นผู้ที่จบกิจแล้ว แต่กิจของเรายังไม่จบ ยังเวียนว่ายตายเกิด ยังมีความปรารถนา ซึ่งฝั่งพระนิพพานอันเป็นที่สงัดนั่นเอง ฉะนั้นเรามารวบรวมกัน เพื่อจะสร้าง ศาสนธรรมเกิดขึ้นในจิตใจนั่นเอง เพราะศาสนธรรมคำสั่งสอนพุทธเจ้า ต้องมีการเรียนรู้การศึกษา เพราะเราเป็นเสขบุคคล เป็นผู้ที่ต้องเรียนรู้ศึกษาอยู่ เพราะเรียนรู้ยังไม่จบ ไม่สิ้น ยังไม่หมดจากกิเลส 1,500 ตัณหา 108 เราก็ต้องบากบั่นขวนขวาย สร้างอริยทรัพย์ภายในให้เกิดขึ้น สร้างภาละคือพลังอินทรีย์คือความเป็นใหญ่ ใหญ่ในการรู้จักเหตุ รู้จักผล รู้จักตน รู้จักประมาณ รู้จักการ รู้จักบุคคล รู้จักประชุมชนนั่นเอง ปุริสธรรม7นี้แหละ ทำให้เราเป็นผู้ใหญ่อย่างเต็มที่ เต็มกำลังเราก็จะเป็นคนที่มีความสุข ในปัจจุบันและอนาคตถึงว่าเรามีความทนได้แล้วได้ทนเป็นขันติ บารมีเหมือนพระพุทธเจ้า ถ้าท่านไม่มีขันติบารมี ท่านก็ชนะพยามารไม่ได้นั่นเอง เหมือนที่เราสวดพาหุงมหาการนั่นเอง ขันติความอดทนอดกลั้นเป็นตบะธรรมเครื่องเผากิเลส พระพุทธเจ้านั่งบัลลังก์แล้ว พญามารก็มาทวงบัลลังก์ว่าที่นี้เป็นที่ของท่าน แต่พระพุทธเจ้าก็ชี้ นิ้วไปที่แผ่นดินว่าเราสร้างบารมี มากมายมาแม่ธรณีเป็นพยาน เราเลยได้ รู้จัก แจ้งเห็นจริง ซึ่ง ธรรม ท่านถึงมีญาณสามนั่นเอง บุพเพสานุสติญาณ ญาณยังรู้ว่าตัวเองเคยเกิดมา เคยบำเพ็ญมาขนาดไหน มาสร้างบารมีมากี่ภพกี่ชาติแล้ว ท่านถึงสามารถระลึกได้นั่นเอง เรียกว่าญาณที่หนึ่งเรียกว่าบุพเพสานุสติญาณ ญาณยังรู้ภพชาติเจ้าของนั่นเอง ตั้งแต่6 โมงเย็น จนถึง4 ทุ่มนั่นเอง นี่แหละเรียกว่าบุพเพสานุสติญาณ ญาณยังรู้อดีต ปัจจุบันและอนาคตได้นั่นเอง ญาณที่สองเรียกว่า ตุตูปปาตญาณ ญาณยังรู้ภพชาติของสัตว์ทั้งหลายที่ยังเวียนว่าย ยังตายยังเกิดยังเกิดในกามโลกรูปโลกอรูปโลกอยู่ยังเป็นผู้ที่ยังไม่หลุดพ้นนั่นเองนี่พระพุทธเจ้าท่านยังรู้ การเกิดการจุติของสัตว์ทั้งหลายในขันธ์ห้าขันธ์สี่ขันธ์หนึ่งในกำเนิดทั้งสี่นั่นเองพระพุทธเจ้า ท่านมีปัญญาญาณอย่างรู้ซึ่งสัตว์ทั้งหลายที่เวียนว่ายตายเกิดเรียกว่าตุตูปปาตญาณ ญาณยังรู้ภพชาติเจ้าของตั้งแต่4 ทุ่มจนถึงตีสอง ญาณที่สามญาณที่ทำกิเลสที่หมักดองในสันดานให้สิ้นไปเรียกว่าอาสวะขยญาณ อย่าทำกิเลสที่หมักดองในสันดานให้สิ้นไปนั่นเอง ท่านเลยดับนางตัณหานางราคานางอารดีไม่มีนายตัณหานายราคานายอารดีไม่ยินดีในตนเองไม่ยินดีในผู้อื่นเลยเป็นผู้ที่ ทำกิเลสที่หมักดองในสันดานให้สิ้นไป อนุสัยเจ็ดก็หมดไปกามานุสัย ปฏิฆานุสัยลังเลสงสัย มานานุสัยทิฏฐานุสัยภาวานุสัยอวิชชานุสัยนั่นเองอนุสัยเจ็ดท่านดับแล้ว ไม่มีการเกิดของภพของชาติแล้วนั่นเองนี่แหละพระพุทธเจ้า ท่านตรัสรู้ด้วยญาณสามญาณที่สาม ญาณสามที่ทำกิเลสที่หมักดองให้สิ้นไปนั่นเอง อาสวะขยญาณญาณที่สามนั่นเองพระพุทธเจ้าท่านดับวิชาแล้วไม่มีสังขารวิญญาณที่จะทำให้เกิดก็ไม่มี นามรูปก็ไม่มี ผัสสะอายตนะก็ไม่มีผัสสะก็ไม่มีเวทนาก็ไม่มีตัณหาก็ไม่มีอุปทานก็ไม่มีภพก็ไม่มีชาติก็มีชรามรณะ การเกิดก็ไม่มีนั่นเองนี่แหละพุทธเจ้าดับปฏิจจสมุปบาทในสายเกิดแล้วท่านเลยเป็นผู้ที่ ตรัสรู้เองชอบท่านเลยเอ่ยในวัน สำคัญที่ท่านได้ตรัสรู้ว่าอเนกาสังสาลังสันทาวีสังอนีปีสัง เมื่อเรายังไม่พบญาณ ได้แล่นท่องเที่ยวไปในสงสารเป็นอเนกชาติคหการังคาเวสันโตดุขาชติปุณปุนัง แสวงหาอยู่ซึ่งนายช่างปลูกเรือนบัดนี้เรารู้จักเจ้าเสียแล้วเจ้าจะทำเรือนให้เราไม่ได้อีกต่อไปนั่นเองท่านรู้ว่านางตัณหานางราคานางอารดีท่านเลยไม่มีความยินดี พอใจในสิ่งต่างๆเป็นรูปธรรมนามธรรมท่านดับหมดแล้วนั่นเองดับซึ่งตัณหา กิเลส ทิฏฐิมานะอวิชชา ดับห้าตัวนี้แหละทำให้ท่านไม่ได้เกิดเวียนว่ายตายเกิดอีกแล้วนั่นเอง พระพุทธเจ้าท่านถึงเป็นผู้ที่ดับตัณหากิเลส มานะ ทิฏฐิอวิชชานั่นเอง พุทธเจ้าข้ามห้วงน้ำด้วยศรัทธาข้ามมหาสมุทรด้วยความไม่ประมาท ท่านหลุดพ้นด้วยความเพียรท่านบริสุทธิ์ด้วยปัญญาสัมมาทิฏฐินั่นเอง นี่แหละพุทธเจ้าข้ามโกกามโอคะได้แล้ว ภาวะโอคะทิฏฐิโอคะอวิชชาโอคะโอคะทั้งสี่ท่านข้ามได้แล้ว แต่เราทั้งหลายยังข้ามไม่ได้ เราก็ต้องมาศึกษา มาเล่าเรียนมาประพฤติมาปฏิบัติมาสวดมนต์พุทธคุณธรรมคุณสังฆคุณ ทำบุญกุศลให้เกิดขึ้นในจิตใจ เพราะการที่เรามาสวดมนต์อุทิศบุญกุศล ไปให้แก่มารดาบิดาพ่อเกิดแม่เกิดครูอุปัชฌาย์อาจารย์ เป็นสิ่งที่เราต้องทำ ถ้าเราไม่ทำแล้วเราก็ไม่มีสมบัติทางกายทางวาจาจิตใจก็ไม่ตั้งมั่น ในบุญทานการกุศล เราก็จะเหินห่างไปเรื่อยๆนั่นเอง ฉะนั้นการบากบั่นขวนขวายการฝึกการฝืน การอดทนอดกลั้นเป็นตบะธรรมเครื่องเผากิเลสนั่นเอง ถ้ากิเลส เผาเราเราก็จะหมดจากคุณงามความดี ถ้าเราเผากิเลสกิเลสก็จะมีน้อยไปเรื่อยๆ หมดบางว่างเบาไม่รับเอา ก็ไม่มีอุปกิเลส16นั่นเอง อภิสมาโลโภโลภเพ่งเล็งอยากได้ของผู้อื่น โทโซความประทุษร้ายโกโทความโกรธเคือง อุปนาโหความผูกเวรหมายมั่นกัน มัคโคความลบหลู่ดูถูกปาราโซความยกตัว ขึ้นเทียมผู้อื่นอิสสาความริษยา มัจฉริยังความตนีเหนียวแน่นกีดกันทั้งข้าวของและวิชาความรู้ มายาความเป็นคนเจ้าเล่ห์เจ้ากลซาเธอยังความโอ้อวดตัวยิ่งกว่าคุณที่มีอยู่ธัมโพความแข็งกระด้างดื้อดึงเมื่อสั่งสอนโดยธรรมโดยชอบซารัมโพความไม่ยอมตาม มีเหตุผลอ้างต่างๆเมื่อว่ากล่าวโดยธรรมโดยชอบ มาโนความเย่อหยิ่งถือตัวถือตน อติมาโนความดูถูกล่วงเกินผู้อื่น มะโทความเมาหลงในร่างกายที่ทรุดโทรมด้วยความชราและความป่วยไข้อยู่เป็นนิจปมาโดความประมาท มัวเมาต่ออารมณ์ที่น่ารักและน่าชังนั่นเอง อุปกิเลส16เรามีทุกข้อจะมีมากมีน้อย ก็อยู่ในธรรมคำสั่งสอนพระเจ้าเรามีในใจมากหรือเปล่า ถ้าทำคำสั่งสอนบุญกุศลบารมีเรามีมาก อุปกิเลสก็มีน้อยไปเรื่อยๆ ถ้าอุปกิเลสมีมาก คุณธรรมคุณงามบุญกุศลบารมีก็จะหมดไปสิ้นไปในที่สุดก็เป็นอภัพสัตว์ สัตว์ที่เกิดมาเวียนว่ายตายเกิดเกิดทำแต่กรรมเวรในที่สุดเกิดมามึงที กูที ซ้ายทีขวาที อัตตาธิปไตย โลกาธิปไตย ประชาธิปไตย หมู่มากลากไป ลากไปสู่ความทุกข์ยากลำบากนั่นเอง นี่แหละ อบายภูมิสี่ย่อมมีอัตตาธิปไตย โลกาธิปไตย ประชาธิปไตย หมู่มากลากไป สี่อย่างนี้แหละทำให้เข้าถึงธรรมาธิปไตยไม่ได้ เพราะธรรมาธิปไตยมีอย่างเดียว มีอย่างเดียวที่เป็นหนึ่ง คือความเป็นพระธรรมพระวินัยนั่นเอง เป็นสิ่งที่เราต้องบูชา สูงสุด เพราะพระธรรมคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าตั้งแต่องค์ปฐม เรื่อยลงมาถึงปัจจุบันจนถึงองค์ปัจจุบันนี้ท่านก็สอนเรื่องเดิมๆนั่นเอง ที่เรายังละไม่ได้มักมีองค์8โพชฌงค์7 ภละ5อินทรีย์5สติปัฏฐาน4สมปัฏฐาน4อิทธิบาท4แล้วท่าน แจ้งซึ่งอริยสัจ4นั่นเอง ท่าน รู้ว่าจิตส่งออกเป็นสมุทัย ผลของจิตส่งออกเป็นทุกข์ จิตเห็นจิตเป็นมรรค จิตพิจารณาจิตอย่างแจ่มแจ้งเป็นนิโรธคือความดับนั่นเอง ฉะนั้นเราต้องรู้จักอริยสัจสี่ให้แจ่มแจ้ง ถ้าเราไม่รู้แจ่มแจ้งแล้ว แล้วก็กอดในก้อนทุกข์ก้อนยากก้อนลำบากในขันธ์5ขันธ์ในขันธ์10ในขันธ์15เป็นบ่วงที่ผูกคอเราคือบ่วงลูกบ่วงหลาน บ่วงข้อมือคือผัวเมียไปไหนก็ต้องจูงไปด้วยกันนั่นเอง บ่วงข้อเท้าคือทรัพย์สินสมบัติที่เรามีแล้วเราก็พร้อมสลัด เพราะเราพิจารณาทุกวันว่าเรามีความแก่เป็นธรรมดา จะล่วงพ้นความแก่ไปไม่ได้ เรามีความเจ็บความตายความพลัดพรากเป็นธรรมดา จะล่วงพ้นไปไม่ได้นั่นเอง เรามีกรรมเป็นของของตน เราก็ทำกรรมดีไปเรื่อย ถ้าเราทำกรรมดีไปเรื่อย เราก็เป็น ผู้ที่เข้าถึงพระรัตนตรัยเข้าเป็นกัลยาณมิตรของพระพุทธเจ้า พระธรรม พระอริยสงฆ์ เราจะไม่มีการเกิด การแก่ การเจ็บ การตาย ความพลัดพรากก็จะไม่มี เพราะอะไร เพราะเรามี บุญ มีกุศล มีบารมี ขันติบารมี ศีลบารมี สัจจะบารมี อธิษฐานบารมี เมตตาบารมี อุเบกขาบารมีนั่นเอง ทานบารมีที่เรามีแล้ว ศีลที่เราต้องรักษา สมาทานศีลปัญจพรหมจรรย์ เนกขัมมะบารมี คือการยินดีในพรหมจรรย์ ปัญญาบารมีคือความรอบรู้ในปัญญาอย่างต้นอย่างกลางอย่างละเอียด วิริยะบารมี ความเพียรต่อเนื่อง สัจจะคือความจริง อธิษฐานคือความมั่นเจริญเมตตาแล้ววางอุเบกขาเป็นเราก็จะมีความสุขในปัจจุบันนั่นเอง เพราะคนเราเกิดมาต่างไม่รู้ว่าเราจะตายวันไหน ไม่รู้ว่าเราจะเจ็บวันไหน ไม่รู้ว่าเราจะไปสู่ภพภูมิไหนนั่นเอง ฉะนั้นความไม่รู้นี่แหละ ทำให้คนทั้งหลายมัวประมาทเพลิดเพลินในกามโลกรูปโลก อรูปโลก แย่งกันกิน แย่งถิ่นกันอยู่ แย่งคู่กันพิศวาส แย่งอำนาจกันครอบครองนั่นเอง นี่แหละ คนทั้งหลายก็เป็นอย่างนั้น แต่เราก็จะไม่ทำอย่างนั้น เราก็มีการสวดมนต์แผ่เมตตา อนุโมทนาบุญอ่อนน้อมถ่อมตนบันทึกบุญทุกวัน เพื่อให้วัน ที่เราทำแล้วเป็นอริยทรัพย์7ประการ มีศรัทธาเป็นต้น มีศีล มีหิริความละอายโอตตัปปะความเกรงกลัวต่อบาป มีพาหุสัจจะการได้ยินได้ฟังมาก มีการจาคะสิ่งไม่ดีออกไป ปัญญาความรอบรู้ก็จะเกิดขึ้น เราจะเป็นโสดาบันก็เป็นไปได้ตามบุญกุศลบารมีที่เราได้สั่งสมมา ถ้าคุณสมบัติของพระโสดาบันท่านจะมีทานอยู่เป็นปกติ มีการให้ทานวัตถุสิ่งของเป็นทาน 2 มีธรรมทาน 3 มีการให้อภัยทาน ผู้ใดมี ทานเป็นเบื้องต้นท่ามกลางที่สุดแล้วก็เป็นโสดาบันในข้อที่1 ข้อที่2 มีศีล5กาเม ศีล5อพรหมจาริยานี่เอง ท่านยินดีในพรหมจรรย์ ท่านจะเป็นผู้มีศีลเป็นปกติ ในข้อที่2 ข้อที่3 มีสุตตะ คือการได้ยินได้ฟังมาก จินตามยปัญญา ภาวนามยปัญญา พิจารณาอยู่ทุกวันนั่นเอง นี่แหละเป็นผู้ที่มีสุตตะอยู่เป็นประจำ แล้วการมีการจาคะสิ่งไม่ดีออกไป ความรักแบบยึดมั่นถือมั่น ความโลภไม่รู้จักพอ ความโกรธ ความหลงนั่นเอง ท่านจาคะ ออกให้สิ้นไปจากจิตใจ จิตใจก็ปล่อยวางว่างเบานั่นเอง แล้วข้อที่5 ปัญญาคือความรอบรู้นั่นเอง รอบรู้ว่าท่านเกิดมาไม่เกิน3ชาติ ไม่เกิน7ชาติ ไม่เกิน1ชาติ ท่านพร้อมจะล่าไหลไปสู่มรรค4ผล4นิพพาน1นั่นเอง นี่แหละบุรุษ4คู่8จำพวกยังอยู่ในโลกนี้อยู่ ฉะนั้นเราจะไม่ลังเลสงสัยในคำ ธรรมคำสั่งสอนของพุทธเจ้า พระโสดาบันท่านถึงละสักกายทิฏฐิได้ขาด ละวิจิกิจฉาลังเลสงสัย ละศีลตาปามาส ละราคะปฏิฆะรูปราคะอารูปราคะ อุรจะกุกุจะ มานะแล้วอวิชชานั่นเอง ละสังโยชน์เบื้องต้นเบื้องกลางเบื้องสูงได้ท่านเลยเป็นอรหันตผล แต่เราทั้งหลายต้องเรียนรู้ต้องศึกษา ให้เกิดความเข้าใจว่าเรามี การละหมด กี่ข้อบ้าง เราก็ต้องพิจารณาตนเองนั่นเอง ถ้าเราพิจารณาตัวเองแล้วเราก็เพียรละไป ละซึ่งความยึดมั่นในตัวตนในคนในเขา ถ้าเราไม่ยึดมาก เราก็ไม่ทุกข์มาก เรายึดน้อย เราก็ทุกข์น้อย เราไม่ยึด เราก็ไม่ทุกข์นั่นเอง พระพุทธเจ้าท่านถึงให้เราเห็นว่าคนเกิดมามันก็เป็นทุกข์แบบสัตว์ แบบเราท่านทั้งหลาย สัตว์เดรัจฉานมันก็ทุกข์แบบสัตว์ พวกเปรตมันก็ทุกข์เพราะเปรต พวกอสุรกายมันก็ทุกข์เพราะความหวาดกลัว พวกสัตว์นรกก็มีความทุกข์ไม่สั่งสานั่นเอง พระพุทธเจ้าท่านถึงตรัสในอริยสัจสี่ข้อที่หนึ่ง ทุกข์นี้กำหนดรู้ สิ่งที่ก่อทุกข์เราก็เพียรละ มรรคมีองค์แปดเจริญ นิโรธก็ต้องทำให้แจ้งนั่นเอง ถ้าเราทำให้แจ้งซึ่งนิโรธ ซึ่งนิพพานแล้วก็ไม่นานเราก็จะพร้อมจะลาดไหลไปสู่ วิมุตติรสรสเดียวเหมือนรสเค็มของทะเลนั่นเอง ถ้าเราไม่ติดฝั่งโน้น ไม่ติดฝั่งนี้ ไม่เน่าในภายใน ไม่ถูกน้ำวนวนไว้ ไม่ถูกมนุษย์จับไว้ อมนุษย์จับไว้ ไม้ท่อนนั้นเป็นไม้แก่นย่อมลาดไหล ไปสู่ฝั่งพระนิพพานคือรสเดียวคือรสเค็มนั่นเอง คือวิมุตติรส รสที่ไม่ติดข้องฝั่งโน้น ไม่ติดข้องฝั่งนี้ คือไม่ติดตาหูจมูกลิ้นกายใจ ในฝั่งนี้ ไม่ติดรูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะธรรมอารมณ์ฝั่งนู้น ไม่เน่าในภายใน ไม่ถูกราคะโทสะโมหะทำให้เน่าในภายใน ไม่ถูกน้ำวนไว้ วนวนไว้ยังติดในรูปภพ กามภพรูปภพอรูปภพนั่นเอง แล้วไม่ถูกมนุษย์จับไว้ ไม่ติดในสังคม ไม่ติดในสิ่งต่างๆ แล้วไม่ถูกอมนุษย์จับไว้ คือปรารถนาแค่มนุษย์สมบัติสวรรค์สมบัติ พรหมสมบัติ ไม้ท่อนนั้นย่อมลาดไหล ไปสู่ฝั่งพระนิพพานฉันใดก็ฉะนั้น ฉะนั้นเราทั้งหลายต้องเรียนรู้ศึกษาซึ่งธรรมคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้า เพื่อจะให้เรามี อิทธิบาทสี่ มีฉันทะวิริยะจิตตวิมังสา มีสติปัฏฐานสี่ อยู่ในกายเวทนาจิตธรรมนั่นเอง เราก็จะเป็นผู้รู้จักไตรปิฎกที่ท่านพูดถึงย่นย่อจากไตรปิฎก 84,000 พระธรรมขันธ์ ย่นย่อเป็นรูปเจตสิกจิตนิพพานนั่นเอง ฉะนั้นเราทั้งหลายต้อง รู้จักรูปของเราไม่ติดรูป แล้วก็ฝึกเจตสิกให้มันจิตมันคุ้นเคยกับธรรมคำสั่งสอนของพุทธเจ้า แล้วฝึกจิตเพื่อจะเข้าถึงพระนิพพานเอง กายกรรม3 วจีกรรม4 มโนกรรม3 กรรมที่ทำให้เราเกิดเป็นมนุษย์ กรรมที่ทำให้เราเกิดเป็นเทวดา เราต้องมีหิริโอตตัปปะด้วย ถ้าเราอยากเกิดเป็นพรหมโลก เราก็เจริญสมถะไปเรื่อยๆ เพื่อเกิดในชั้นพรหมนั่นเอง 31 ภพ 31 ภูมิที่เราทั้งหลายต้องรู้จัก ถ้าเราไม่รู้จักเราก็จะ จมเราก็แช่ในเราก็จะเนิ่นช้าเสียเวลา พระพุทธเจ้าท่านถึงให้เรารู้จักตัวเองหาตัวเองให้พบ คบตัวเองให้ได้ใช้ตัวเองให้คุ้ม คุมตัวเองให้อยู่ รู้ตัวเองจริงๆว่าเราเกิดมา เพื่อจะแสวงหาคุณงามความดี เพื่อจะแสวงหาบุญกุศลบารมีให้เกิดขึ้นในจิตใจ เราก็จะไปตามความปรารถนาตั้งใจของเรา เราปรารถนาสาวกภูมิก็ เป็นผู้ที่สร้าง บารมีถึง2อสงไขยถึงเป็นอรหันตผลได้นั่นเอง ถ้าเราปรารถนาปัจเจกภูมิต้องสร้างบารมีถึง3อสงไขยขึ้นไป ถ้าเราปรารถนาพุทธภูมิพระพุทธเจ้าพระโพธิสัตว์ทั้งหลาย เราก็ต้องสร้างบารมี30ทัศ 4อสงไขยขึ้นไปนับแต่พยากรณ์นั่นเอง เราก็จะเป็นคนที่ หมั่นข้ามห่วงน้ำด้วยศรัทธาหมั่นข้ามมหาสมุทรด้วยความไม่ประมาท เราทั้งหลายจะหลุดพ้นด้วยความเพียร เราทั้งหลายจะบริสุทธิ์ด้วยปัญญาสัมมาทิฏฐินั่นเอง เราก็จะเพียรข้ามกามโอคะให้ได้ เราเพียรข้าม ภาวะโอคะคือติดในภพน้อยภพใหญ่ เราเพียรข้ามทิฏฐิมานะโอคะให้ได้นั่นเอง เราเพียรข้ามอวิชชาคือว่าอวิชชาทำให้เราเกิดนั่นเอง เราจะเกิดมา <coughs> สร้างคุณงามความดีเกิดมาเกื้อกูลเกื้อหนุนกันไปสู่มนุษย์สมบัติสวรรค์สมบัตินิพพานสมบัติเป็นที่พึ่งที่อาศัยของเรา ฉะนั้นวันนี้เราทั้งหลาย ต่างมารวบรวมกันทำวัดสวดมนต์ฟังธรรม สร้างคุณงามความดี สร้างบุญสร้างกุศลสร้างบารมีให้เกิดขึ้นในจิตใจจงน้อม บุญน้อมกุศลน้อมบารมีที่เราได้กระทำได้บำเพ็ญมา ในอดีตชาติเรื่อยมาถึงปัจจุบันน้อมแผ่ไปให้พ่อเกิดแม่เกิด ครูอุปัชฌาย์อาจารย์ญาติทางสายเลือดญาติธรรมทั้งหลาย ที่เราระลึกได้ก็ดีระลึกไม่ได้ก็ดีได้เห็นก็ดีไม่ได้เห็นก็ดี ใกล้ก็ดีไกลก็ดีสรรพสัตว์ทั้งหลายเจ้ากรรมนายเวรทั้งหมดทั้งมวลหากท่านทั้งหลายเหล่านั้นอยู่ในภพภูมิคติใดเขารับรู้อย่างทราบรับอนุโมทนาบุญทานการกุศลที่เราทั้งหลายได้ร่วมกันสร้างคุณงามความดีถ้าหากมีความทุกข์อยู่ก็ขอให้พ้นคลายเสียจากความทุกข์ความยากความลำบากนั้นถ้าหากมีความสุขดีอยู่แล้วก็ขอให้มีความสุขยิ่งขึ้นไปตลอดกาลและนานบุญทานการกุศลที่เราท่านทั้งหลายได้พร้อมเพรียงกันมาสร้างคุณงามความดีสร้างบุญสร้างกุศลสร้างบารมีให้เกิดขึ้นในจิตใจจงเป็นภาวะจงเป็นเดชะจงเป็นปัจจัยให้เราทั้งหลายได้ซึ่งมนุษย์สมบัติสวรรค์สมบัตินิพพานสมบัติด้วยกันทุกท่านทุกคนเทอญ